กล่องสุ่มโมเดลราคา 346 บาท โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในคลิปสั้นๆนะฮะก็เป็นคลิปแกะกล่องสุ่มนะครับ นี่เลย นะน่ารักมากๆนี่เป็นไง สวยงาม แต่ราคาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้เป็นใบเสร็จ นะครับ วันที่ผมซื้อมามันมีโปรโมชั่น นะครับจาก 495 บาทลด 30% เหลือ 346 บาทนะครับโอเคมาโอเค ตามนี้เลยนะครับ มีตัวอะไรบ้างก็ดูเอานะฮะน่ารักน่ารักโอเคมาเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะดวงดีแค่ไหนกันเชียวผมอยากได้เจ้าสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะ นี่นะ แต่เอาตัวไหนก็ได้หมดแหละเพราะว่ามันเท่โอเคมา ขอให้ดวงดีด้วยเถิดสาธุ นี่ ในกล่องมี การ์ดเหรอ นี่ครับเป็นการ์ดอะไรไม่รู้ อ๋อ นี่เป็นอย่างนี้ เป็นใบอะไรก็ไม่รู้โอเค ใส่ไว้ในกล่อง จะได้ตัวอะไรท่านผู้ชม ว้าว ชี้ โคตรเท่อุ้ยขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย